สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ยังอยู่ที่เขางวงช้างอยู่นะครับ วันนี้ผมออกจากบ้านแต่เช้าไปหาพี่โอที่จังหวัดระยอง และมุ่งตรงไปยังเขางวงช้าง ซึ่งเราจะทำการข้ามเขาในจุดที่เรารู้จักก่อน มุ่งตรงไปยังอ่างเก็บน้ำเพื่อรอน้องๆทีมแอนดูโร่ที่จะพาเราข้ามเขาอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับวันนี้ เส้นทางที่ใช้ก็คือเส้นทางที่ตรงไปยังอ่างเก็บน้ำนั่นแหละครับ แต่ก่อนถึงภูเขาเราได้เลี้ยวซ้ายเพื่อผ่านไปยังสวนยาง อ้อมไปทางหลังเขาเพื่อที่ว่าจะหาเส้นทางขึ้นเขามาอ่างเก็บน้ำอีกทีหนึ่ง เส้นทางขึ้นเขาจะเป็นเส้นทางปูนนะครับ ชาวสวนยางเขาทำไว้เพื่อที่ว่าจะเอารถขึ้นไปเก็บยาง แต่เนื่องจากทางค่อนข้างเก่า แล้วคาดว่าไม่น่าจะมีรถมาช่วงนี้เนื่องจากว่าไม่มีคนกรีดยางและต้นยางไม่มีรอยกรีดเลย เลยทำให้ถนนบางส่วน เป็นถนนที่พังครับ เป็นทางหินและทางค่อนข้างชันทีเดียวครับ วันนี้ผมใช้สเตอร์เดิมนะ หน้า สิบสี่ หลัง สามสิบเก้า ตอนแรกตั้งใจว่าจะเปลี่ยน แต่เนื่องจากว่าวันนี้มีไปกับหลายคน ผมมองว่าในช่วงที่ขับขันน่าจะให้น้องๆช่วยดันท้ายได้ วันนี้เลยอยากลองสเตอร์เดิมของ CT125 ครับ ว่าจะไปได้ถึงไหน วันนี้พี่โอสตาร์ทค่อนข้างบ่อยครับ เนื่องจากทางชันและมีอุปสรรคด้วย พอเจออุปสรรคแล้วทำให้เครื่องดับ ไนท์หนึ่งสองห้าเป็นสตาร์ทเท้าคลัตช์มือนะครับ ซึ่งผมดูแล้วไม่ได้เหมาะกับผมเลย ผมนี่เหมาะกับคลัตช์ออโต้มากกว่าบิดอย่างเดียว แต่ข้อเสียของคลัตช์ออโต้ก็คือพอทางชันๆนี่ห้ามเบานะครับ เบานี้ถ้าเกิดขวางลำรถไม่ทันนี่ถอยหลังร่วงเลยเหมือนกัน ส่วนคลัตช์มือเขาก็สบายอย่างเวลาดับแล้วมันค้างได้ ตอนแรกซื้อมาใหม่ๆก็อยากใส่เบรกมือครับ โดยเอาเบรกหลังมาใส่ที่มือซ้าย เพราะว่าเคยขี่สกูตเตอร์มารู้สึกว่ามันค่อนข้างสะดวก แล้วเวลารถมันจะถอยหลังเนี่ย เราห้ามล้อหลังแล้วมันจะไม่ลากลง แต่หลังๆมาเริ่มชำนาญขึ้นครับ ผมก็เลยยกเลิกความคิดนั้นไป ตอนนี้ก็ยังเป็นเบรกเท้าเหมือนเดิม แต่ก็ต้องคอยระวังหน่อย พอรู้ว่าจะไม่ไหวนี่ผมต้องหาทางขวางล้อเอียงรถและไม่ให้รถไหลลงข้างล่างก่อนที่จะเบาเครื่องครับ ทางด้านบนเขาในฝั่งที่ผมขึ้นมานี้ค่อนข้างเรียบนะครับ พอถึงข้างบนแล้ว แล้วก็มีแยกอยู่หลายแยกเหมือนกัน ผมก็จำไม่ได้ เพราะว่าพี่โอแกเคยมาแล้วก็แกนำทาง ถ้าผมมาคนเดียวน่าจะมีหลงแน่
เอ้า ใครก็อย่าผินงัดไว้ดัก ป่าก็จริงแต่ทางมัน ชาวบ้านเขาเทปูนไว้เลยทำให้ง่าย
ที่ต้องระวังกันก็คือมันจะมีหินก้อนใหญ่ๆนะครับ ถ้าเกิดผมขี่เร็วแล้วมาเพลินๆเนี่ยเจอหินก้อนใหญ่ๆขวางไว้แล้วมันมาโดน ข้างๆรถนะโดนโครงรถที่เป็นแคทบาร์ฝั่งซ้ายฝั่งขวารถจะกระดอนไป ทำให้รถล้มได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้ให้ดี เส้นทางนี้ผมตัดออกไปเยอะนะครับเอาเพียงแค่มาดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเผื่อมีท่านผู้ชมสนใจอยากจะมาบ้าง ตื่นเต้นดีครับตรงทางขึ้นค่อนข้างชันทีเดียวถ้าใครมาครั้งแรกผมว่า ได้สนุกน่าดูละ แต่สักพักก็ชินครับทางไม่ยากอะไร ตรงทางเข้าอ่างเก็บน้ำจะผ่านสำนักปฏิบัติธรรมครับ เลยมาด้านท้ายอ่าง ก็มาถึงบ้านพี่ต้อยซึ่งเรามานั่งพักกันที่นี่ครับ รอสักพักหนึ่งน้องๆก็มาถึง เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูบรรยากาศบริเวณอ่างเก็บน้ำผมว่าพื้นที่นี้ค่อนข้างสวยงามครับมาพักแรมยิ่งนักเช้าๆตื่นมาคงสดชื่นน่าดู
เมื่อก่อนเรามาบ้านหลังนี้ยังมีอยู่เนาะ ตอนที่ยังไม่มี
เดี๋ยวเวลาเดินทางต่อครับ น้องๆก็มารอกันแล้ว แต่ละคนก็อายุประมาณก็เท่าๆหรือน้อยกว่าลูกสาวผมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ชอบเหมือนกันก็เที่ยวด้วยกันได้วันนี้ก็เลยต้องอาศัยน้องๆเขานำทางหน่อยเพราะว่าเราไม่เคยมา ตัวจี๊ดของเรานำหน้าไปก่อนเลยครับ อายุน้อยสุดสิบสามขวบแต่ขี่รถเก่งเอาเรื่อง มีพกไดไอซ์ติดตัวมาด้วยครับเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศครับอ่ะลุย ขี่มาสักพัก จอดซะแล้วตัวจี๊ดเราเป็นไงบ้าง
ไงเป็นไรป่ะ เป็นไรเอ่ย อ๋อน้ำมันท่วมโอเคโอเคอ่ะเคลียร์กันก่อน
ทีมนี้ความสามารถในการซ่อมพอตัวนะครับ รถที่เขามาใช้นี่ไม่ใช่รถใหม่นะ เป็นรถแม่บ้านรถบ้านๆทั่วไปแหละเอามาแปลงโครงแปลงเครื่องซ่อมเครื่องกัน เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาน้ำมันท่วม แค่นี้เล็กน้อยครับ สักแป๊บเราก็ไปต่อกันได้
เป็นไง อ่ะโอเคซ่อมต่อใช่ไหมได้หาที่จอด มาได้มาได้
จากคลิปจะเห็นว่าขี่กันไปซ่อมกันไปนะครับแต่ถ้าเครื่องติดเมื่อไหร่นี่ผมก็ไปไม่ทันเหมือนกัน แต่ละคนนี่ สุดยอดครับฝีมือ ส่วนพี่โอนี่จะชอบดูวิวภูเขามาก ล่วงหน้ามาก่อนเลยหาจุดมองวิวตลอด บางทีก็ต้องผ่านต้นไม้บุกเข้าไปในป่าเพื่อจะมองเห็นทิวทัศน์ข้างหน้า ผมก็นั่งดูครับเพราะว่าบางทีรกๆก็ไม่เอาเหมือนกัน
ไปไปก่อนหรือว่าไงให้ผมไปก่อน อ่าเกี่ยงกันแล้วเกี่ยงกันแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นทางชันนะครับต้องขึ้นทีละคัน
<laughs> โอเค
ถ้าไปติดๆกันนี่คันหน้าสะดุดหน่อยคันหลังเกี่ยวล้มเป็นแน่
ได้อยู่ได้อยู่
ทีมงานที่ขึ้นมาถึงก่อนก็ลงไปช่วยครับ เผื่อมีคันไหนต้องดันท้ายกันบ้าง มาถึงตรงนี้ครับรถตัวแรงของเราออกฤทธิ์ซะแล้วเห็นบอกว่าสเตอร์ตัวน็อตล็อกขาดหมดแล้วโชคดีครับตรงนี้เป็นจุดสูงสุดก็ได้ไหลลงกันตลอดทาง ของผมก็เอากับเขาด้วยครับ เบรกชนหินง้างออกมาจนยื่นนอกตัวรถ ทำให้เวลาขี่แล้วไปสะดุดกับปลายเท้าขี่ไม่ค่อยถนัด ต้องใช้เท้ายันกลับเข้าที่เดิมครับ
ขอไปดูข้างบนหน่อย
โอเคโอเค
สวยสวยสวย สูงสุดเลยค่ะ
ฮะ เหรอ
ขอถ่ายรูปไว้รูปหนึ่งกลับบ้านหลังนี้
ตรงไหน อ๋อถ่ายรูปเหรอ
ใช่ถ่ายรูป
อ่าได้ได้ได้
เส้นทางนี้เป็นทางลงนะครับ ก็มีอุปสรรคเอาเรื่องเหมือนกัน ผมก็ใช้สูตรเดิมครับ ดับเครื่องลง เนื่องจากว่าพอติดเครื่องผมมีความรู้สึกว่า ช่วงที่ว่าผมเหยียบเบรกไม่ถนัดครับ รถมันจะไหลลงไปแบบเร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีค้างเกียร์สอง หรือไม่ก็เกียร์สาม แล้วแต่ความชันครับ ค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆ
เอาบังลมมาเนี่ยบังลมเปิดไปแล้วพี่ ติดบังลมมานี่เปิดไปแล้ว บังลมกลับบ้านไปแล้วนะ
บางหลุมก็คือตัวกาบด้านข้าง
โอ้โห
รูปที่ผมอินเสิร์ตให้ดูครับ ตอนนี้กำลังเห่อทรงนี้อยู่ออกคลาสสิกหน่อย ใส่อุปกรณ์เต็มที่เลย แต่ขี่ลุยไม่ได้ครับ สะดุดไปหมด เวลามาเที่ยวเขาผมเลยถอดออกเกลี้ยงเลย
ปัญหาคือลื่นล้อตาย มันลื่นแล้วล้อหน้ามันตาย มันเลยจะล้มอ่ะ ครับ โอเคสวย โอ้โห เท่เลยต้นนี้ เบาๆนะพี่ เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋วพ้นไหมน่ะ โอ้โหกระจกโดนว่ะ ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มีมียี่อีกเว้ย ยกสิเชื่ออะไรพี่เขา
มีอำกันบ้างมีแกล้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆครับ
ขอบคุณมาก
ตามภาษาผู้มีอายุ
<laughs> น่าจะเอากันจนได้
สนุกสนุกกันไปครับแต่ละทริป เวลาขี่มาสังเกตด้านซ้ายนะครับ ถ้าล่วงลงไปนี่ได้คากิ่งไม้กันแน่เลย ยกรถขึ้นเลยละทางค่อนข้างชันครับ เทลงมา พี่โอเนื่องจากโช้คมีปัญหา
อ้าว
พลาดท่าจนได้ เนื่องจากเราขี่กันมาช้าครับการล้มส่วนใหญ่จะเป็นล้มแปะจะแรงหน่อยก็กลิ้งลงจากเนินซะมากกว่า
ช่วยยกเลยพี่
เวลาจอดรถก็จอดยากนิดนึงเพราะว่ามันจะไหลลง
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดแป๊บนึง ใช่ไหม จอดยาก ไป บอกแล้วให้ออกหน้า ผมเลยไม่ได้ภาพเลย ไม่ได้ห่วงคนนะครับห่วงภาพ
พอดีมีน้องคนครับเจ้าถิ่น คอย backup อยู่ข้างหลัง ใครเป็นอะไรก็วิ่งช่วยงัดช่วยยก ช่วยดึงก็ต้องขอบคุณน้องทีมนี้มากเลยครับ หลังจากที่มาร่วมกิจกรรมสองครั้ง มีความรู้สึกว่า น้องเขา ให้ความช่วยเหลือได้ดีมากเขามีกลุ่มเฟซของเขานะครับ ผมไม่กล้าถามเพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกอายุเกินห้ามร่วมกลุ่ม เวลาเขาออกทริปเขาจะนัดกันตามกลุ่มเฟซครับแล้วทุกคนก็จะมารวมกัน ดูแล้วเป็นกลุ่มที่น่าอบอุ่นดีทีเดียว สักพักก็มาถึงกลุ่มที่รออยู่ข้างหน้าครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กสเตอร์ขาด ถ้าสเตอร์ดีนี่คงแรงน่าดูทีเดียว พอถึงทางเรียบเจ้าตัวเล็กยังไงก็ต้องขอความช่วยเหลือแล้วครับไม่มีแรงส่งแล้ว ดูสภาพ ของสเตอร์แล้วกัน แกว่งดอกแดกดอกแดกน็อตขาดหมดทุกตัวครับ โซ่ต้องถอดออกไม่งั้นเดี๋ยวติดแน่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้มีทีมงานหนุ่มสาวมาเยอะแยะไปหมดเลยเสียงภาคอาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอ้ โห พระเจ้า โอ้มีผูกเปไว้อีก ที่พักบ้านใครวะเนี่ย เหมือนพักผ่อนประจำวันเลยนะเนี่ย